มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหา เมณฑกะปัญหา จตุตถวรรค วัณณภณนปัญหาที่หนึ่ง ถามว่า ไม่ให้ยินดีคำสรรเสริญเหตุอะไรจึงสรรเสริญยกย่องตัวเองเล่า พันเตนาคเสนะ ภาสิตังปิเจตังภควตา มะมังวาภิกขเวปเรวันนังภาเสยุง ธัมมัสสะวาสังฆัสสะวา วันนังภาเสยุง ตัตระตุมเหหินะอานันโท นะโสมนัสสังนะเจตสา ขุพพิลาวิคตังกรณิยันติ อะทะโขมิลินโทราชา ในลำดับนั้น สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชา ชาวสาคละรัฐะมีพระราชโองการดำรัสถามอัฏฐปัญหา กับพระนาคเสนต่อไปว่า พันเตนาคเสนะข้าแต่พระนาคเสนผู้เป็นเจ้าประกอบด้วยญาณปรีชา ภาสิตังปิเจตังภควตา ถ้อยคำอันนี้ สมเด็จพระพุทธองค์ผู้ทรงสุนทรราศีสวัสดิภาค หากมีพระพุทธฎีกาตรัสพระสัทธรรมเทศนาว่า ภิกขเวปเรวันนังภาเสยุง ดูกระภิกษุทั้งหลาย อันว่าชนทั้งหลายเหล่าอื่น จะพึงพาสิทธิ์กล่าวสรรเสริญซึ่งคุณแห่งเราผู้ตถาคตก็ดี แห่งพระธรรมก็ดี พระสงฆ์ก็ดี ท่านทั้งหลายอย่าพึงยินดีโสมนัส อย่าพึงมีจิตกำเริบด้วยอาการคือความสรรเสริญนั้น ใช่แต่เท่านั้น แม้ในพรหมชาลสูตร สมเด็จพระผู้ทรงพระภาค ก็ได้ตรัสเทศนาสั่งสอนพระภิกษุทั้งหลาย ในการเมื่อพระองค์เสด็จไปสู่ระหว่างแห่งเมืองราชคฤห์ และเมืองนาลันทาต่อกัน ครั้งนั้นก็ทรงสั่งสอนห้ามมิให้ภิกษุทั้งหลาย ยินดียินร้ายในนินทาและสรรเสริญ และซ้ำสอนว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ถ้าท่านทั้งหลายมีจิตชื่นชมยินดี ในถ้อยคำที่ชนทั้งหลายกล่าวสรรเสริญซึ่งเราผู้ตถาคตก็ดี และยินดีโสมนัสในถ้อยคำที่เขากล่าวสรรเสริญพระธรรมพระสงฆ์ก็ดี อันตรายจะพึงมีแก่ธรรมวิเศษ คือฌานสมาบัติมรรคผล ที่ท่านทั้งหลายจะพึงได้โดยแท้ นี่แหละ สมเด็จพระศาสดาตรัสเทศนาห้ามปรามพระสงฆ์พุทธบริษัท มิให้ยินดีโสมนัสในความสรรเสริญฉะนี้แล้ว ครั้นภายหลังเสลพราหมณ์ไปเฝ้าพระผู้ทรงพระภาคเจ้ามีพระพุทธฎีกาตรัสสรรเสริญคุณของพระองค์ ให้เสลพราหมณ์ฟัง อานันทิโต มีน้ำพระทัยชื่นชมยินดีที่จะสรรเสริญ กำเริบที่จะสรรเสริญเอง และยกพระองค์ว่าเป็นพระยาธรรมราช อนุตตโรว่ายิ่งหาสิ่งที่จะเสมอมิได้ โดยยังพระธรรมจักรให้เป็นไปคือตรัสพระธรรมเทศนา โปรดเวไนยนิกรเทพยดามนุสโลกโลเกอัปปติวัตติยัง หาผู้ใดในโลกนี้ จะปูนปานดุจพระองค์มิได้ นี่แหละ พระพุทธองค์มาสรรเสริญพระองค์เองดังนี้ ถ้าจะเชื่อเอาพระพุทธฎีกาเดิมที่ตรัสว่า คนทั้งปวงสรรเสริญพระตถาคต และสรรเสริญพระธรรมพระสงฆ์ก็ดี ท่านทั้งปวงอย่ายินดี อย่าให้จิตกำเริบไปในที่สรรเสริญนั้น ถ้าจะเชื่อคำเดิมนี้คำภายหลังที่พระองค์ตรัสสรรเสริญพระองค์ให้เสลพราหมณ์ฟังนั้นก็ผิด ครั้นจะเชื่อเอาว่า พระองค์สรรเสริญพระองค์ว่าเป็นถึงพระยาธรรมราช ไม่มีใครทั่วทั้งมนุษย์เทพาฟ้าดินที่จะเปรียบเสมอเหมือนหาไม่ได้ พระพุทธฎีกาตรัสไว้เดิมว่าภิกขเว ดูกระสงฆ์ทั้งปวง คนทั้งหลายจะสรรเสริญตถาคตก็ดี จะสรรเสริญพระธรรมพระสงฆ์ก็ดี ท่านทั้งหลายอย่าปรีดาปราโมทย์ด้วยสรรเสริญ อย่าให้จิตกำเริบที่จะสรรเสริญตัว และอย่าให้ผู้อื่นสรรเสริญตัวเลยคำนี้ก็ผิด ส่วนสมเด็จพระพิชิตมารตรัสอวยอ้างยกพระองค์เป็นอัครฐาน เป็นถึงพระยาธรรมราชแล้วให้โอวาทพระภิกษุทั้งหลาย มิให้กระทำจิตวุ่นวายในความสรรเสริญ กำเริบในความสรรเสริญ เป็นอย่างไรจึงกระทำฉะนั้น อายังปัญโหอันว่าปัญหานี้ อุภโตโกติโกเป็นอุภโตโกติตยาวิสัชชิโต พระผู้เป็นเจ้าได้โปรดวิสัชนาในการบัดนี้ เถโร ฝ่ายพระนาคเสนผู้ประกอบด้วยญาณปฏิสัมภิทา จึงมีเถระวาจาวิสัชนาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร คำเดิมที่สมเด็จพระโลกุตมาจารย์ มีพระพุทธฎีกาประทานโอวาทแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ถ้าชนทั้งหลายจะสรรเสริญตถาคตก็ดี และสรรเสริญพระธรรมพระสงฆ์ก็ดี ท่านอย่ายินดีในความสรรเสริญ อย่าให้เขาสรรเสริญตัวท่าน และท่านอย่าดูอย่าง อย่าได้ทำจิตคิดกำเริบที่จะสรรเสริญตัว และให้ผู้อื่นสรรเสริญท่าน สมเด็จพระโลกุตมาจารย์ให้โอวาทฉนี้ และข้อที่ว่าสมเด็จพระศาสดาจารย์เจ้า กล่าวสรรเสริญคุณของพระองค์อันเป็นยถาภูตะคือคุณมีจริงเป็นอุตริยิ่งกว่า อหมัสสมิ ทุกวันนี้ พระตถาคตเป็นพระยาธรรมราชอันเลิศนักหนา ตรัสเทศนาพระธรรมจักรโปรดเวไนยสัตว์ทั่วมนุษย์นิกรเทวดา โลเกอัปปติวัตติยัง หาใครผู้ใดที่จะปูนปานเปรียบเทียบมิได้นี้ก็ดี พระองค์จะตรัสเพื่อจะให้เกิดลาภเกิดยศ และปรารถนาจะให้เขาอื่นนับถือมอบตัวเข้ามาเป็นศิษย์แสวงหาบริวารก็หาไม่ได้ พระองค์ตรัสด้วยอำนาจมีพระทัยอนุเคราะห์ กรุณาเอื้อเฟื้อ หวังไว้เป็นประโยชน์แก่สัตว์ทั้งหลายพระองค์ทรงทราบโดยแน่แท้ ในพระกมลสันดานว่า เมื่อพระองค์ตรัสนั้น ความตรัสรู้ธรรมาภิสมัย แทงตลอดยายธรรมทั้งปวง จักบังเกิดมีแก่เสลพราหมณ์และมานพ300 คน พระองค์จึงตรัสว่า ดูกระเสลพราหมณ์ ตถาคตนี้ อนุตตโรเป็นผู้ยิ่งประเสริฐเลิศล้ำ ธรรมราชา ตถาคตเป็นพระธรรมราชด้วยพระธรรมราช ประพาสสั่งสอนประชาราษฎร ด้วยกำหนดกฎฎีกาอันเป็นธรรมฉันใด ตถาคตนี้เลิศไปกว่านั้น ตรัสสั่งสอนมนุษย์นิกรและชาวสวรรค์ ด้วยธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พระตถาคตนี้ประเสริฐนัก หาผู้ใดใครจะเสมอเสมือนหาไม่ได้ในโลกนี้ นี่แหละ สมเด็จพระพิชิตมารโมลีมีพระพุทธฎีกาตรัสฉนี้ เพื่อว่าจะให้เสลพราหมณ์กับมานพ300 คน ได้รู้มรรครู้ผลธรรมวิเศษฉนี้ จึงตรัสสรรเสริญพระองค์ใช่จะนำซึ่งความมิจริงมาตรัส ด้วยหวังลาภยศและบริวารหามิได้ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชาได้ทรงฟังก็สิ้นสงสัย ทรงพระโสมนัส มีพระราชโองการตรัสว่า สาธุพันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา พระผู้เป็นเจ้าวิสัชนาดีแล้ว สัมปติฉามิ โยมจะรับถ้อยคำของพระผู้เป็นเจ้าจำไว้ เป็นข้อวัตตปฏิบัติแก่กุลบุตรทั้งหลายอันเกิดมาในอนาคตการภายหน้าในการบัดนี้ วัณณภณนะปัญหาที่หนึ่ง จบเท่านี้